หก ปฐมสัญญาสูตรว่าด้วยสัญญาสูตรที่หนึ่ง ห้าสิบหก ภิกษุทั้งหลาย สัญญาสิบประการนี้ ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด สัญญาสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง อสุภสัญญา กำหนดหมายความไม่งามแห่งกาย สอง มรณสัญญา กำหนดหมายความตายที่จะต้องมาถึงเป็นธรรมดา สาม อาหาเรปฏิกูลสัญญา กำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร สี่ สัพพโลเก อนะพิรตะสัญญา กำหนดหมายความไม่น่าเพลิดเพลินในโลก ทั้งปวง ห้า อนิจจสัญญา กำหนดหมายความไม่เที่ยงแห่งสังขาร หก อนิจเจทุกขสัญญา กำหนดหมายความเป็นทุกข์ในความไม่เที่ยงแห่งสังขาร เจ็ด ทุกเขอนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็นอนัตตาในความเป็นทุกข์ แปด ปหานสัญญา กำหนดหมาย เพื่อละอกุศลวิตกและบาปธรรมทั้งหลาย เก้า วิราคะสัญญา กำหนดหมายวิราคะว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต สิบ นิโรธสัญญา กำหนดหมายว่านิโรธ ว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต ภิกษุทั้งหลาย สัญญาสิบประการนี้แล ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด ปฐมสัญญาสูตรที่หก จบ เจ็ด ทุติยสัญญาสูตร ว่าด้วยสัญญาสูตรที่สอง ห้าสิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลาย สัญญาสิบประการนี้ ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด สัญญาสิบประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง อนิจจสัญญา กำหนดหมายความไม่เที่ยงแห่งสังขาร สอง อนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็นอนัตตาแห่งธรรมทั้งปวง สาม มรณสัญญา กำหนดหมายความตายที่จะต้องมาถึงเป็นธรรมดา สี่ อาหาเรปฏิกูลสัญญา กำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร ห้า สัพพโลเก อนะพิรัตตสัญญา กำหนดหมายความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง หก อธิกสัญญา กำหนดหมายซากศพที่ยังเหลืออยู่แต่ร่างกระดูกหรือกระดูกท่อน เจ็ด ปุลุวกะสัญญา กำหนดหมายซากศพที่มีหนอนคลาคร่ำเต็มไปหมด แปด วินีลกะสัญญา กำหนดหมายซากศพที่มีสีเขียวคล้ำคละด้วยสีต่างๆ เก้า วิจฉิตถกะสัญญา กำหนดหมายซากศพที่ขาดจากกันเป็นสองท่อน สิบ อุทุมาตกะสัญญา กำหนดหมายซากศพที่เน่าพองขึ้นอืด ภิกษุทั้งหลาย สัญญาสิบประการนี้แล ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด ทุติยสัญญาสูตรที่เจ็ด จบ